สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกๆคนนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ ก่อนคำนวณนะคะ พี่น้องคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะ เรามาดูที่1ก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือหลุดนะคะ วันที่1นะคะพี่น้องคะจะให้เด่นรอบเช้า4และ3 8และ7เด่นรอบบ่าย4และ3นะคะพี่น้อง บนมา6 3 4นะคะ รอบเช้าล่าง8 8นะคะ เด่นเข้า8นะคะพี่น้องคู่88ใจไม่ได้จับให้นะคะพี่น้องคะ มาเข้าคู่ตัวเด่นอีกหนึ่งคู่นะคะ4334 FC ทุกท่านได้หรือเปล่านะคะ คู่ตัวเด่นนี้6คู่นี้สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะพี่น้องเนาะ มาต่อนะคะ รอบเช้านะคะพี่น้อง วันที่2นะคะ รอบเช้าเด่นอยู่ที่8และ7นะคะ จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะพี่น้องคะ8นะคะ82 81 87 89 84 86นะคะ7ค่ะพี่น้อง72 71 79 73 74 76นะคะ เด่นรอบบ่ายนะคะพี่น้องคะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่2และ1ค่ะ จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะ2นะคะ28 27 21 29 24 26ค่ะ1นะคะพี่น้อง18 17 19 14 13 10นะคะ ประมาณนี้นะคะ ชอบหรือเปล่านะคะ ชอบก็ตาม ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ มาดูคู่ตัวเด่นค่ะ8 7 2 1นะคะ 82 81 87 7ค่ะพี่น้อง 72 71นะคะ 2ด้านล่างนะคะ 28 27 21 1นะคะ 18 17นะคะพี่น้องคะประมาณนี้นะคะ ชอบหรือเปล่านะคะ ชอบก็ตามไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ สถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันเช่นเคยนะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันนะคะ ก็คือเลข4และเลข9นะคะ วันนี้เบิ้ลประจำวันไม่มีนะคะ แล้วแต่มักเนาะค่ะพี่น้องค่ะ FC ทุกท่านเป็นยังไงบ้างคะรัฐบาลเมื่อวานนะคะ ได้หรือเปล่านะคะพี่น้อง ใจก็ไม่ได้นะคะพี่น้องค่ะ หลุดนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะสำหรับ FC ท่านไหนชอบวิ่งลูดนะคะ ตัวเลข 4 ตัวนี้ 8 7 2 1 สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะพี่น้องคะค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะโชคโชคมันหมานค่ะพี่น้องคะ สวัสดีค่ะ